ชมความสวยของดอกจิกน้ำกันนะคะ นี่คือดอกจิกน้ำนะคะ อยู่ที่บ้านของรักจังเองนะคะ แม่ปลูกไว้นะคะ ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่ ต้นนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าแม่เสียชีวิตไป 17 ปีแล้วเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกเขาจะออกเป็นห้อยระย้านะคะ จะเป็นพวงแบบนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นดอกเล็กๆๆๆๆเนี่ยค่ะ ยาวห้อยลงมา แต่เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็จะร่วงโรยไป <laughs> อันนี้ก็ต้องขอเก็บความงามของเขาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่แน่ว่าคืนนี้ฝนตก เขาก็จะร่วงหล่นลงที่พื้นเนี่ยค่ะ ร่วงหล่นที่พื้นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะไม่เห็นความงามของเขาแล้ว ก็ต้องขอเก็บบันทึกภาพไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขาสวยมากๆเนี่ยค่ะ ดอกเขาร่วงลงมานะคะ เนี่ยบางกิ่งนะคะ เห็นไหมคะ เขาร่วงลงมาแล้วเขาก็จะเหลือแต่เป็นกิ่งๆแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือเป็นเส้นๆเฉยๆเนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ร่วงนะคะ เพิ่งจะออกใหม่เนี่ยค่ะ นี่ช่อเขาจะเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย ความงามของเขาเสียดายมากๆเลยที่เขาอยู่ไม่นาน <laughs> ไม่กี่วันเขาก็จะโรยลา เผลอๆแค่วันเดียวด้วยนะคะ ตอนนี้รักจังขอบันทึกไว้ก่อนว่า เพิ่งจะเห็นเขาเมื่อเช้ายังไม่เห็นเขาบานอย่างนี้นะ เนี่ยดูซิว่าเขาจะอยู่กับเรากี่ชั่วโมงกี่วันนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่สูงมาก ตอนนั้นคือจริงๆเขาจะสูงกว่านี้นิดนึงแหละ แต่ว่าเราถมดินขึ้นมาเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ดินขึ้นมาเกือบ คือเรียกว่าท่วมเขาขึ้นมาลำต้นเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราถมดินขึ้นมา แต่ลำต้นเขายังแข็งแรงปกติดีอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็ คือกลัวว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะถูกถมไว้เยอะ หมายถึงว่าดินถมต้นเขาลำต้นเขาเยอะ กลัวว่าเขาจะตาย แต่เขาไม่ตายเนี่ยค่ะ ดูสิคะ เขายังออกใบออกกิ่งก้านมา แล้วก็มีดอกให้เชยชมด้วย สวยงามมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ อยู่ที่ <laughs> บ้านสวนลมูลรักจังนะคะ ตอนนี้แดดร่มลมตกยาม 6 โมงเย็นนะคะ มาชมดอกจิกน้ำกันนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย จิกน้ำค่ะ